เย้โอ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอ้ยู่ในคอนคอน
โอ้ยคลื่นมาแรงแล้ว อันนี้เราอยู่ในอะไรนะโหมด คลื่นทะเลคลั่งเออนี่ อันนี้มันเป็นแบบว่า ธีมยาน Star Wars เนี่ยเนาะ
แรงมากอ่ะ
เป็นอะไรนะ X-Wing เหรอไม่ใช่มันชื่ออะไรนะ
มีปืนใหญ่ด้วย
อ่าแบบ Star Wars
เมื่อกี้มันเกือบตก
เออ
ใช่มันแรงมากลูก เล่นไปไป
นี่นี่ตรงนี้คลื่นแรง มาดูคลื่นซัด โอ้มีควันด้วยมีหมอก โอ้ ตอนนั้นเขามีก็นี่ โอ้ คลื่นแรงเลย ว้า ว้า เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวคลื่นคลื่นมันมีหมดนะ หมดแล้วปะเนี่ย คลื่นหมดแล้ว หมดยังหมดยังหมดแล้ว อ่า อ่า อันนี้เป็นคลื่นอะไรคลื่นจากยานอวกาศ หมดแล้ว อ่า ของเขาของเขา นะ อ่านั่งแค่ตรงนี้นะคลื่นก็แล้วเออ อ้าว เป็นที่ลอยตัว เป็นที่ลอยตัว
ไปจับเฉย
นึกว่า
ได้
นึกว่าติดหลังนะ
อยากได้
ว้าว ว้าว ไม่ใส่แว่นไหมล่ะ
ว้าไปหามาริโอ
เออเออ บอกว่าว้าว ว้าว ว้าวโอ้ น้ำเย็นเลยเนี่ย ว้าว
ช่วยด้วย
ฮะ เอาละมาลูก มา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 ระวัง ย่า ยืนประมาณนี้พอยืนประมาณนี้พอมาแล้วขึ้นยักษ์โอ้ นะ เออ ไม่มีอะห่วงยางเต็ม เดี๋ยวจะไปหาห่วงยางเหรอ โอ้นี่นี่ตรงเนี้ยคลื่นแรง
ไม่จุดดิ
อืม ว้าว
โอ้ย
อืม
โอ้ย โอ้ย
นะ เดี๋ยว มาแล้ว ว้าว ว้าว ดำน้ำไปมา
อะไรจริงๆ เห็นไหมเหยียบเท้าไม่ได้ อะโดโดโด
ระวังระวังระวัง
ดำน้ำไปขึ้นไปไป
เออ คลื่นซัดมาแล้วแล้วแล้ว
โอ้มาน้ำมาตัด
เออ ชนแล้วชนแล้ว
อะไร ว่ายน้ำอยู่ดำน้ำอยู่ดำน้ำอยู่ใครทำกับหนู
เออ เขาเมฆไงเขาเมฆ
นี่นะไม่กี่โมง ก็ มาต้องคุยไม่ได้กัน เลยเต็มหน้าเลยได้ปะ
อย่าไปลึกไปหรอกเดี๋ยวยืนไม่ทัน
มีห่วงยางบ้างไหมเนี่ย
ไม่มีเลยห่วงยางเต็ม
รอก่อนหนูบอกแม่ไว้แล้วว่าถ้ามีห่วงยางแม่หยิบให้หนูหน่อยพ่อเมื่อกี้หนูพูดว่าช่วยด้วยและน้ำซัดเข้าปากหนู
เออ อ่า <laughs> ใบไม้ติดมือ จิ้ว
ถ้าไม่จะไปเอาอันนั้นจากพี่เขาเหรอ
ใช่แต่มันเป็นโฟมติดหลังเขา
หา
อ้าว อย่ามางี้อย่ามางี้
ก็หนูเดินไปไม่ได้
เดินได้เดินได้
น้อยน้อยข้าง นะ
โอ้ โอ้ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปสไลเดอร์กันไหม
ไม่ไม่เอาเอาเอา
สไลเดอร์ยักษ์ มา โอ้ แว่น
แค่นี้ก็เข้าจมูก
แว่นพ่อเป็นฝ้าเลย
นี่เนี่ย
โอ้
อะไรรู้ไหมเนี่ย
นะ อืม ได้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  ได้แล้วอ่ะ
เอาของพี่เขา
อ้าว
พี่เขา
ไปไหน
เฮ้ย
ฮ่าฮ่า
เอาของพี่คนอื่นมา
แล้วก็มาถึง ลอยมาถึงเกาะเลย ฮ่าฮ่า
เอาด้วย
เกาะด้วย อ้าว
ก็ดำน้ำไปสิ
อ่า
ก็ลิงเกาะอยู่
อื
ก็ลิงเกาะอยู่
ม ฮ่าฮ่าฮ่า ว่า เอ้ยระวัง ระวังลงโอเคไปบ๊ายบายเพื่อนๆกันเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันดีกว่า
เอา
นะ
ไม่เอาเพราะหนูอยากไป
อ่าแล้วนี่
ตอนมะเร็งสาว
ฮะ
อะไรก็มีว่ายน้ำอ่ะ
เออใช่ใช่
เมื่อกี้คนกระโดด
ใช่บ๊ายบายทุกคนสนุกมากไหม